สวัสดีครับ วันนี้ผ่านมาพอดีมีช็อตเด็ดครับ กำลังว่าจะไปส่งข้าวคนงานพอดี แม่ง
เฮ้ยเฮ้ย ช่องไหนเนี่ย มาได้
ช่องไหนนี่ ช่องไหนนี่ แม่ง ช่องคอด ยังพากันเฮ็ดอีหยังเนาะบัดนี้ โอ้ พอโปเลย
เออ ช่องกันมา ช่องกันมา
โอ้ รถครับ
มาถึงมือแล้ว
เนี่ย มันเป็นจังได๋เนี่ย ถอยไปขาดบึ้บลงเลย
ขึ้นน้ำแล้วมันขาด ดินไหม้เนาะเสื่อน
โอ้ ขึ้นน้ำพร้อม
ไอ้ไปห้องแค่รถไฟเกียร์แล้ว
โอ้
โอ้ย มีหลายช่องอยู่ เฝ้า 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 รถไฟเกียร์
จังหวะนี้ครับ
แม่แล้วฝากบอก
แล้วก็ลงทุนให้เป็นให้ได้คลิปแต่ว่า
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ โอ้ ตกลงไปนี่เปียกแค่เนี่ย แม่นบ่ คันตกลงไปนี่เปียกเลยแม่นบ่ ตกน้ำมันก็
โอ้ มันกูหายเลยลูก
เนี่ย ตั้งแต่ เห็นแม่นดำกันมันขาดลงไปตัวนี่ เปียก
มันจะขึ้นมานี่นะ
ขึ้น ทางขึ้นนะ
เอาไปข้อมาจุ่ม
โอ้ หกล้อก็ขึ้นดอก มันคันดินออกจักหน่อยก็ขึ้นแล้วนี่
โอ้ย ดับไปโดนเลยนี่
ครับ มาไม่ทันช็อตที่มันหล่มครับ พอดีขี่รถผ่านมา มาเห็นจังหวะนี้ครับ อดใจไม่ได้ต้องถ่ายครับ โอ้ ดีนะครับที่มันยังหยุดแค่นี้ มันนั่งเพลาก่อน ถ้ารถไม่นั่งเพลานี่ ยังไงก็ร่วงครับ โอ้ ขึ้นแล้ว ไอ้บางหนึ่งเราบ่เปิดฝาข้างพร้อมนะ ไอ้มาทำมันจองกันลงนั่น อื้อ เรื่องมาเจ็ด บักอ่านด่าเช้าซาได้ป่ะ โอ้ ใครมันนั่งเหรอ โอ้
มันนั่งแท่นแล้ว
มันนั่งก่อน มันนั่งกระบะเสีย คันท้ายเหียนๆ เนี่ย มันปีนทวน เฮ็ดอีหยังเนี่ย เฮ็ดทางข้ามบ่
อัดกล้องขาด
โอ้ มันเป็นไฟบ่เนี่ย
เนี่ยครับ
โอ้ ส่งเขา ผ่านมันถือจังหวะใช่ปะ
มันบ่
เอ้า อันนั้นเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังได้ โอ้ นึกว่าซุมอันเทศบาลเขาเจ้ามาหื้อจอก
ไล่ปลา ปลาตื้นไป
นึกว่าเขาเจ้ามาอันเทศบาลมาเอาจอกเอาหยัง ดูครับจังหวะนี้
พอมันเอียงมันต้องเปลี่ยนรถนะถ้ามันเอียงมันเดา
ล้อมันล็อกล้อเดียว เอาฝาท้ายมันในมุมเราบอกเราขึ้นเนี่ย
หมอลำอยู่นี่ผม
<laughs> อย่างมาแล้วที่มีผลงานบ่
เดี๋ยวนี้ผมใส่แล้วหลาย
บ่ไรบ่ไร
ว่าหลายสมันเกี่ยวเดี๋ยวผมใส่มากผมลืมเข้าใส่เกิดมาผมมาตัก
เดี๋ยวเอาเราถามมึง
ตาอ่ำเครียดเซลซาเลย
กล้าลาก
โอ้ว่ามันเล่าสื่อเจ้าของครับว่ามันบ่รถคันใหญ่
เดี๋ยวเปลี่ยนครับแต่
แยกกันครับเนี่ย
เออญาติกันครับยังกันทุกวัน
นี่จะคนมาเฮ็ดเวียกใส่เขาอยู่เขาสิได้อยู่มาไทยคิด
กับเที่ยง เนี่ย
เฮ็ดอีหยัง
<laughs> เฮ็ดหยังเสนอหน้าเราเรียก เฮ็ดใส่เขา หลายคนหลายนั่นอีกทับกัน อย่าเรียบคบกันนะ
ยังมากรถเรากุญแจตัวเดียว มีแย่งกันถอดอยู่
นั่นแหล้วมันว่ามันหลายคนเป็นจังซี่แหละหลายคนมันสิหลายความคิดเห็น
เนี่ย
ที่บ่เลี้ยวเป็นได้บัดเนี่ย เลี้ยวบ่เป็น <laughs> แม่นบ่ครับพี่น้อง คันถอยรถหลายคนนี่เอารถผู้หนึงบอกซ้ายผู้หนึงบอกขวาผู้โซเฟอร์นี่ ใจหายแท้เนาะใจหายแท้เนาะ
ลงคว้างใจ
เอาไปมาลงคว้างจ่อยว่ะ ผู้หนึงบอกซ้ายผู้หนึงบอกขวาจนนี่ เราคือบ่ดึงรถ นั่นแหละคือบ่ดึงขึ้นรถมัน ดินมันใกล้เบิดแล้วเด้อ โอ้ จังหวะนี้ครับ โอ้ถ้าวันนี้เสียยาวมาเนี่ยคงได้ดูช็อตเด็ดครับ มาผิดมือเราเจ้าไอ้เง่า บารมีเทพครับคันเล็ก ใครอีดอกมันเป็นขั้นหน่อย คันบางอย่างเก่ามันปิ่นทวน ไหลลงแล้วล้อหนา ดินไปดินมาล้อหนาก็สิขาดลงน้ำ ขนาดทีมก็ดีใช่ปะ น้ำบริการขั้นนั้นขั้นนี้ ล่ามไปหาให้เราดีแล้วครับบัดเนี้ย รถลม ใครไว้จะเติมน้ำมันให้เราดีกันว่า <laughs> ดำเพราะไทย
น้ำสอง ต้องเป็นความนี่
โอ้เป็นร่องน้ำเขาขุดเอาดินขึ้น
น้ำมันขาดเป็นฟัง
โอ้มันขาดเป็นทางน้ำซัดลงไป <laughs> ทีมงานเทศบาลมันเสียสม <laughs>
ขาเบิ่งซอสกับว่าแบดเบิดแล้ว
นั่นแหละถ้าเบิ่งช็อตเด็ดอยู่นี่โอ้ย มาเด็ดให้เบิ่งจักเที่ยไว้ช็อต ไอ้หนุ่มกันชนแดงครับวันนี้ โชว์ความโหด โอ้ อันตรายนะครับหน้างานแบบนี้ พลาดไม่ได้เลย ถอยพลาดแม้แต่30 เซนนะ หนีออกจากร่องเดิม30 เซนเป็นเรื่องเลยครับงานแบบนี้อันตรายมากเลยครับ ถอยลงน้ำ งานถมสระถม คันดินถมเสริมนบดินด้านข้างสระเนี่ยโอ้อันตรายครับ ถ้าไม่มีคนดูหลังช่วยเนี่ยโอ้ ถือว่าทำลำบากพอสมควร
เพื่อจะหาได้ปะ
โอ้ใส่สนุกให้มาลงทุนลมให้เบิ้งนี่แบบเนี้ย ไปครับเอามาลุ้นช่วยกันครับจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ไปเลยไปเลยไปเลย เออ
บ่ขึ้นหรอก ลงฟัง
ขึ้นหรอท่านว่าสักลงทางคุณดีกว่า
หายใจก่อนหายใจนั่น เหนื่อย
ผู้เบิ่งรุ่นให้ก็ผู้ขับนี่นี่เนี่ย
ใจดีเนี่ยแต่มันคุณหนาเลี้ยงไม่เท่าหนาเลี้ยงเลย
เลี้ยวแม่เห็นแต่ขึ้นดำเอียงล่างงานอยู่เนาะนี่เขาเด้อวะ
เอาเสียเดียว
โอ้แต่ลมอยู่เพื่อนอย่างไรทำนึงกับกล้าขึ้นแล้วนะอันนี้แห้งอยู่ข้างซะ
มองหันมันเป็นโซขาดเลยเด้หันเนาะ
เยี่ยมเลยนะ
เนาะ
ใครรักละมืออาชีพ
ขับรถไปแล้วเหรอ
<laughs>
ปักกะเละ
ไปครับวันนี้ได้ชมของแปลกๆก่อนกินข้าวเที่ยงแล้ว กินข้าวแซ่บแล้วครับมื้อเนี่ย
ดังแรกดังมัน มันขั้นดังดังมันขาวดัง
เป็นไงเอากินข้าวแซ่บป่ะมื้อเนี่ย <laughs> กินข้าวแซ่บขนาดวะ <laughs> ครับ